ดีครับพี่วันตั้มนะครับวันนี้จะมาสอนการ บอกขนาดนะครับ โดยชิ้นงานจะเป็น ลักษณะนี้นะครับจากวิดีโอที่แล้วพี่ได้ สอนการสร้าง part ชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks แล้วก็ มีการสร้าง วาดภาพฉาย นะครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้บอกขนาดนะครับ วิดีโอนี้พี่ก็จะบอกขนาดจากภาพฉายในตัวนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะใช้ตัวโปรแกรม SolidWorks ในการบอกขนาดนะครับ พี่ก็ <coughs> เปิด part ชิ้นงานนะครับ ถ้าในตัว SolidWorks สามารถดึงออกมาได้ 2 ที่นะครับ จากทาง ตัวนี้เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เรา เซฟไว้นะก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวชิ้นงานสามารถเอามาเลือกได้ เอาด้าน front ด้าน right side isometric ได้หมดนะครับ วิธีหนึ่งนะครับมาที่ตัว View Layout นะครับ ตัว Standard Layout ที่มันยังไม่มีเราก็ไป browse ขึ้นมา เนื่องจาก เราไม่ได้เปิดตัว ชิ้นงานมันค้างไว้นะครับนี่ก็จะมา 3 view นะครับ พี่ <coughs> พยายามจะเดี๋ยวพี่จะ ปรับนะครับให้มัน เพื่อจะบอกขนาดได้หลายแบบ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำเปลี่ยน คนละไซส์นะครับ เปลี่ยนเป็น1 ต่อ 1ครับ อันนี้สิ่งที่ขาดไป พี่ขอมาอีกอันนึงนะครับ โอเค มาอย่างนี้นะครับ ก็ จะได้ในตัวนี้มา ซ้อนกันเล็กน้อย ซึ่งถ้าสำหรับใครที่ใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ ก็ ไอ้ตรงด้าน Top View เราจะเห็นในตัว กับ Right Side View มันจะมีตัวที่มัน ไม่ใช่อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่เอารูปออกมาให้ดูนะครับ โอเคก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะคือตรงนี้นะครับไอ้เส้นตรงนี้มันจะมาปรากฏที่ด้าน top กับด้าน right side ด้วยนะครับพี่จะสอนวิธีการเอาออก ตัวนี้พี่ขออนุญาต ปรับให้มันเป็นสีตัวนี้ อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ โอเคครับ วิธีก็คือนะครับเลือก view นะครับคลิกอย่าไปคลิกที่เส้นนะครับคลิกที่ไอ้กรอบเส้นประตรงนี้นะครับ top front จริงๆต้องกด Ctrl ค้างด้วยนะครับถ้าจะเราต้องการเลือกหลายๆวิวนะ โอเค จากนั้นคลิกขวา เลยคลิกขวาที่บริเวณที่อยู่ในกรอบ ไปที่ tangent edge แล้วก็ tangent edge remove เห็นไหมมันก็จะเอาขอบไอ้ตัวนี้ออกไปแล้วอันนี้ก็จะดูชิ้นงานง่ายขึ้น เดี๋ยวพี่มี2อันนะ ก็คือ top front right side 2อันด้านบนกับด้านล่างนะครับ ที่พี่เอามาเพราะว่าเผื่อนะครับมีการบอกขนาดได้หลากหลายพี่ก็จะเอามาทำให้ดูกันนะครับ จะได้ ฝึก เพราะว่า มันจะ บอกได้หลายแบบเราจะไม่ตายตัวในการบอกนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตัวนี้จริงๆยังขาดเส้นตัวเส้น center line อยู่นะครับ โอเค พี่ปรับ อีกนิดนึง Center Line นะครับสำหรับคนที่ใช้ตัวโปรแกรม SolidWorks นะครับเรามาที่ตัว นี่ครับ Annotation นะครับมาที่ Center Line คลิก Select View เลยนะครับแล้วก็คลิกตัวกรอบตรงนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ Center Line เรียบร้อยนะ โอ้ใครที่ดูวิดีโอก่อนหน้านี้พี่ลืม ตรงไหนที่พี่ลืมไหม ไม่มีเนาะ โอเค ตรงนี้จริงๆไม่มีนะครับ ที่มีเพราะว่าเนื่องจากเราทำตัวนี้ <coughs> ตัว fillet มันเลยมันขึ้นตรงนี้ มันไม่เกี่ยวก็ลบไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นขอบ fillet ไม่เกี่ยวลบทิ้งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มบอกขนาดกันนะครับ โอเคโดยชิ้นงานเป็นลักษณะนี้ เหมือนเดิมเวลาเราบอกเราต้องบอกให้ครบนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงเพื่อที่จะสร้างขนาดชิ้นงานได้นะครับ ทีนี้เราพยายามบอกภาพรวมใหญ่ๆก่อนก็คือบอกด้านกว้างนะครับ กว้างนี้ก็บอกได้2แบบบอกด้าน front ตรงนี้ไปก็ได้นะ หรือว่าบอกจากด้าน top มาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ เลือกเลยนะครับ บอกอันใดอันหนึ่งนะเราลบทิ้งนะครับ ไม่ใช่บอกทั้งคู่นะครับ พี่บอกด้านนี้ เอาไปด้านกว้างและไปด้านสูง สูงเราจะสามารถบอกนี้เลยก็ได้ นะครับ ก็คือจะขอบบนไปอย่างนี้ก็ได้ เห็นมันไม่บอกให้ มันจะมีจุดเดี๋ยวพี่ลองดูก่อน โอเค สูงก็อาจจะบอกจาก right side มาก็ได้นะครับ นี่ สูงเราจะบอกมาอย่างนี้ก็ได้ สำหรับคนที่ใช้เขียนแบบตอนนี้ตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันเนาะเนื่องจากไอตอนที่พี่สร้างเลย ตัวเลขพี่จะใช้อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยเขาจะไม่นิยมบอกเนื่องจากมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าไอ้จุดศูนย์กลางตรงนี้มันเท่าไหร่ นะเนี่ยที่พี่บอก ก็ มาบอกไอ้รัศมีตรงนี้แทนนะครับว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็ โอเคต่อไปก็บอกวงกลม เนี่ยเส้นนี้ห้ามทับกันเห็นนะ เนี่ยเส้นนี้ห้ามทับกันนะครับเป็นข้อกำหนด โอเค นี่พี่ก็ดึงพยายามดึงให้มันตัวเลขมันตรงกันนะครับ ก็ทำให้แบบดูอ่านง่ายขึ้นนะครับดูสวยงาม โอเคอันนี้อย่าลืมต้องชี้ไปที่จุดศูนย์กลางนะครับคนที่ใช้เขียนแบบมือนะ เช่นว่าเราเอา10บวกกับรัศมีตรงนี้ 12.5 มันจะได้ 22.5 ก็คือไอ้ตรงนี้นั่นเอง แต่พี่บอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเขาไม่นิยมบอกเนื่องจากมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันมีส่วนโค้งตรงนี้นั่นเองนะครับ เห็นเนาะ มีอะไรต้องบอกอีกก็คือตัว fillet พยายามบอกให้ เห็นว่าพี่พยายามเอามาไว้ฝั่งเดียวกันนะครับ ถ้าตรงนี้มันรกก็อาจจะไป ไว้อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับฝั่งนี้ อันนี้นะครับ โดยอันนี้เราต้องใส่ไว้ด้วยว่ามันมี2อัน เพราะอะไรมันมี2ฝั่งไง นะครับเนี่ยเห็นนะมันมี fillet 2ฝั่งนะครับ เราก็ต้องใส่2แล้วก็ x นะครับ ติ๊กถูกเท่านี้เองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่น่าจะสร้างได้แล้วนะครับความกลยาว ขาดอย่างเดียวก็คือด้านลึก ด้านลึกสามารถบอกได้2แบบก็คือบอกจาก right side หรือบอกจาก top เห็นว่ามัน25เท่ากันเราเลือกบอกอันใดอันหนึ่ง นะ ไม่ใช่บอกทั้งคู่นะผิดนะครับ มันจะซ้ำซ้อนนะ โอเคไหม นี่เราก็เลือกเอานะครับว่าอยากจะบอกที่วิวไหน โอเค ก็ วงกลมตัวรายละเอียด ไอ้ตัวนี้อาจจะบอกว่ามัน through นะครับ through ก็คือทะลุผ่านหมดก็ได้นะครับตรงนี้ จะเขียน บอกไว้นะครับที่ HRU นะครับ ตัวนี้ว่ามันทะลุ ความเป็นจริงไม่บอกก็รู้รู้ได้อย่างไรดูจากเส้นปะจากวิว top กับ right side นั่นเองนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ โอเคมีตรงไหนได้บ้างที่สามารถบอกไม่ต้องเหมือนกับอันนี้ก็อาจจะมี เช่นความกว้างนะครับที่เราไม่ต้องบอกจาก ให้เหมือนกันก็ได้ก็เช่นบอกตรงนี้ ความกว้างนะครับ ก็ ปกติบอกด้าน front เราก็ไปบอกด้าน top ก็ความสูงตรงนี้นะครับ จริงมันก็เท่ากันกับตรงนี้ เห็นนะเท่ากันแล้วก็ จริงต่างกัน เห็นว่าตรงนี้มันบอกแค่ไอ้ความสูงตรงนี้มันเลยมันจะเว้นช่องไฟไว้ถูกไหม แต่อันนี้มันบอกจากไอ้ข้างในนะครับ แล้วก็ไว้10มันก็จะขีดจากด้านในความเป็นจริง เห็นว่ามันถ้ามันตรงกันอย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องบอกได้ นี่พี่ก็ย้ายมาตรงนี้มันจะคล้ายๆตัวเดิมนะครับ มีอีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ เราบอกนี้ก็ได้ เห็นไหม จะบอกฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ได้หมดนะครับ แล้วแต่เรานะ ถามว่าจริงๆถ้าไม่บอกรู้ไหมก็รู้แต่มันจะไม่ชัวร์ รู้แต่ไม่ชัวร์นี่คืออะไร ก็คือ มันอาจจะเขาอาจจะมองได้ว่ามันอยู่กึ่งกลางอยู่แล้วก็อาจไม่จำเป็นต้องบอก นะครับ ไอ้ไม่ชัวร์ก็คือถ้าไม่บอกเอ้ยมันอยู่กึ่งกลางหรือเปล่าเนี่ยแหละนะครับอันนี้ปัญหา จริงก็ ต้องควรบอก จริงๆก็ต้องควรบอกตรงนี้ด้วยนะ ที่มันเป็นจุดตรงนี้นะครับ เนี่ย ถามว่าทำไมต้องบอกเพราะว่า จริงมันก็ก้ำกึ่งว่าจะบอก ไม่บอก โอเค ตรงนี้จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้นะ เนื่องจากเรารู้ไอ้รัศมีตรงนี้ละแล้วก็รู้ว่ามันอยู่กึ่งกลางตรงนี้ เราก็จะรู้มุมตรงนี้นะครับตอนแรกพี่เป็นกังวลว่าเอ๊ะเขาจะรู้มุมตรงนี้ไหมนะครับ มีตรงไหนอีกที่สามารถบอกไม่เหมือนกับวิวนี้ได้ อันนี้น่าจะบอกได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ย้ายตรงนี้ไปแบบมันก็ อาจจะดูเหมือนรกน้อยลง แค่นั้นนะครับ ก็มีอันนี้อาจจะ พ่วงไปชิดกันเลยก็ได้นะครับ ไว้ ฝั่งเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็อย่าลืม 2x ล่ะนะครับเพราะว่าเรา fillet 2อัน ต่อไปเมื่อกี้เราบอกด้านกว้างตรงนี้ใช่ไหม25อาจจะย้ายมาบอกอันนี้ แทนก็ได้นะครับ เห็นนะอันนี้ก็จะต่างกัน สองรูปนี้ก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ พี่จะเห็นว่าตรงนี้บริเวณตรงนี้มันแน่นละพี่ก็จะมาย้ายมาบอกตรงนี้นะ นี่โอเค กลับหัวลูกศรได้โดยการ double click ตรงหัวลูกศรนะครับ ถ้าคนที่ใช้โปรแกรม SolidWorks โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โดยประมาณ หวังว่าจะเห็นความแตกต่างกันนะครับ ว่ามันสามารถ บอกแบบไหนก็ได้แต่ข้อที่ควรระวังก็คือ ควรจะ อ่านง่ายนะครับแบบอ่านง่าย ประมาณนี้นะครับ โอเคเรื่อง การบอกขนาดนะครับ Dimension เกี่ยวว่าจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆนะครับ ควรช่วยกดติดตามช่องให้พี่ด้วยนะครับ กด Subscribe ถ้าชื่นชอบก็กด ถูกใจให้ด้วยนะครับวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ